ชีวิตเป็นของเรา เฮาอย่าให้คนอื่นมาตัดสินเฮาพี่น้องจ๋า อืม สู้ๆเป็นกำลังใจให้กันและกันทุกมื้อนี่แหละพี่น้อง อืม มื้อนี้บ่ได้ไปเฮ็ดหยังพี่น้อง มื้อนี้ว่าสิออกกำลังกาย มาทักทายเพื่อนๆสุผู้สุคนเนาะจ้าเนาะ ก่อนสิไปกะทำความสะอาดบ้านซะก่อนพี่น้อง จั่งค่อยออกไปข้างนอกเนาะจ้าเนาะ อืม เป็นจั่งใดก็สู้ๆล่ะพี่น้องสู้ๆไปนำกันล่ะจ้า อืม การเป็นครีเอเตอร์นี่เราต้องอดทน คันบ่อดทนมันก็อยู่บ่ได้เนาะจ้า เราก็ต้องมีความอดทนสู้ๆไปพี่น้อง คิดซะว่าเรามาเฮ็ดเพื่อความเพลิดเพลิน ได้ประสบการณ์หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนาะพี่น้อง ได้หมู่ใหม่ๆ อืม แต่ละมื้อก็หาคลิปลงคลิปสั้นคลิปยาวคลิปเรียวล่ะพี่น้อง รูปภาพสตอรี่ เฮ็ดให้ครบห้าเครื่องมือพู้นล่ะพี่น้องจ๋า แต่ละมื้อน่ะ แล้วก็เข้าไปเช็คหลังบ้านว่าเราเฮ็ดผิดกฎอิหยังบ่ละเมิดอิหยังบ่ อืม เข้าไปที่แดชบอร์ดนั่นล่ะพี่น้อง เข้าไปเบิ่งว่าเราละเมิดลิขสิทธิ์อิหยังบ่ กดไปที่อันกล่องข้อความนั่นล่ะ แล้วก็การแจ้งเตือนเราก็กดเข้าไปเบิ่งเนาะจ้าเนาะ อืม ว่าเราเฮ็ดผิดกฎชุมชนอิหยังบ่เพิ่นก็สิแจ้งบอกเรา นั่นคือการเช็ค เช็คหลังบ้านที่ดีที่สุด บ่มีคนอื่นมาเช็คให้ให้เราได้เด้พี่น้องนอกจากเราเอง เราต้องเข้าไปเบิ่งตรวจสอบอยู่สม่ำเสมอ อืม นี่ล่ะ แต่ละมื้อก็พยายามขยันขันแข็งลงคลิป ได้จักคลิปก็เฮ็ดไปล่ะจ้า เพิ่นก็สิบอกว่าเราสิต้องส่งงานนี่จักอย่าง อืม เฮ็ดคลิปให้ครบจักคลิป อยู่แดชบอร์ดนั่นล่ะเพิ่นสิบอกเรา เราก็จั่งเข้าไปเบิ่งตรวจสอบเบิ่งเนาะพี่น้อง อืม ยามมื้อเช้านี่จักสิกินอิหยังพี่น้อง พี่น้องได้หยังกิน ได้หยังกินไปพี่น้องจ๋า กินข้าวหลายๆเด้อ มันสิได้มีพลังในการทำคลิป <laughs> แต่ละมื้อบ่คิดอิหยังเดะ อืม แต่ละมื้อคิดว่าเฮ็ดอิหยังจั่งสิเป็นคลิป เฮ็ดอิหยังจั่งสิเป็นคอนเทนต์ อืม นั่นล่ะพี่น้องคือการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆที่เฮาบ่เคยเฮ็ด นี่คือครั้งแรกในชีวิตที่เฮาต้องมาเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ที่มาเรียนรู้ทำตามระบบทำตามระเบียบทำตามกฎกติกา เนาะพี่น้อง แต่ว่าก็ม่วนไปอีกแบบหนึ่งจ้ะ ได้มิตรภาพได้หมู่ ได้ความสนุกสนานเฮ็ดให้เฮาเพลิดเพลินเนาะจ้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้อง มาให้กำลังใจเพื่อนๆ สุผู้สุคนล่ะจ้า อืม สู้ๆไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อ อย่าฟ้าวท้อใจ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วเด้อจ้า สวัสดีจ้า